สวัสดีครับ ผมช่างกรครับเพจอุปกรณ์โซล่าเซลล์และปั๊มน้ำ DC ครับ วันนี้ผมมาส่งชุดปั๊มน้ำนะครับหนึ่งแผงที่ นครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ที่บ้านบางเนียนนะครับตำบลคลองน้อยนะฮะปากพนัง นะครับนครศรีธรรมราชนะ เป็นชุดรถเข็นหนึ่งแผงนะครับ ปั๊ม2 นิ้วเป็นหอยโข่งนะครับ ชุดนี้ก็ไม่มีสายดูดแถมนะสายดูดลูกค้าซื้อเองนะครับตัวนี้ก็จะมีแผงมีรถเข็นแล้วก็มีปั๊มนะครับในชุดที่เรามีนะฮะอันนี้ก็จะแรงตามแดดนะครับ แดดเบาละ ไหลเบาๆแล้วครับ นี่ฮะ ผมไม่ดูดน้ำนะครับ ชุดเราก็จะมีเบรกเกอร์นะครับปิดเปิดนะครับเวลาใช้งานแล้วก็ เปิดเบรกเกอร์ตัวนี้ขึ้นนะครับเวลาใช้งานนะครับเปิดเบรกเกอร์ขึ้นนะฮะเวลาเลิกใช้ก็ปิดนะครับ แล้วก็ตรงท่อดูดน้ำนะครับ ตรงท่อดูดน้ำเข้านะครับอย่าให้มีอากาศนะครับ ท่อดูดตัวนี้นะฮะ ก็เวลาเราติดตั้งแล้วก็ใส่เข็มขัดรัดนะครับแล้วก็เอา ยาง ในจักรยานหรือมอเตอร์ไซค์ก็ได้ครับมารัดหรือว่าเอาดินน้ำมันก็ได้นะฮะ ชุดนี้ก็จะแรงตามแดดนะครับ
แล้วก็ซื้อสายยางต่อเข็มขัดรัดไล่สวนได้สบายนะ
ก็ ครับ แม่นครับ ก็เมฆเยอะหน่อยนะครับวันนี้ เดี๋ยวรอเมฆออกนะฮะเดี๋ยวให้ดูน้ำนะครับ ฮะ
ยายก็เจอน้ำมัน
โอ้ย ไม่ใช้น้ำมันใช้
ใช้น้ำ
แดดอย่างเดียว แดดอย่างเดียว แดดแรงก็ไหลแรงเนี่ยครับ
ตอนแรกต้องเติมน้ำก่อนใช่ไหมอ่ะ
ครั้งแรกต้องเติมน้ำก่อนครับใช่ครับ
เวลาเราไปที่ทุ่งนาต้องเติมน้ำก่อน
ครับเวลาเราย้ายเราก็เติมน้ำ
ไม่ตายไม่ตายก็ได้แล้วหน้าก็ได้ที่เหลือ
เอาคู่มือไว้บ่หน่อยไม่เป็นไรเบอร์มีแชทมีอะไรก็โทรปรึกษากันได้นะมีอะไรปัญหาอะไร
ได้ครับมีลายอยู่
เออ เรื่องนะบางคนก็ไม่กล้าทำนะเขา ไป
วิ่ง แรงเลย
แรงเลยมั้ยลูกไม่พอเด็ดมาแรงไหม
แรงไหมแรงไหม
แรงมาแรงมาชอบไหมลูกชอบไหม ชอบไหม
บอกขอบอกขอ
ใครอย่างเงี้ย บอกก่อนนะ
นี่นะครับ ก็แดดมาแล้วนะฮะน้ำก็ แรงนะครับ อย่างนี้ เป็นโมโน half cell นะครับ460 วัตต์นะฮะ สองแผงครับตัวนี้ half cell ชุดนี้สายดูด ลูกค้าฝากซื้อ6 เมตรนะฮะลูกค้าฝากซื้อมา6 เมตร นี่ลองบ่อตื้นๆนะครับ เขาขึ้น ทางเลยครับ ขึ้นไกลเลย สนใจก็ติดต่อได้ครับ 0879503019 0812052371 ช่างกรครับ จัดส่งนะฮะ แรงนะฮะ